ทำไมบางคนทานอาหารเสริมเยอะมากแต่ก็ยังสุขภาพไม่ดี ดูจากการที่ยังต้องกินยาต้องไปหาหมอ แล้วก็มีผลเลือดที่ยังไม่สมดุลก็จึงต้องกินยานะคะ จริงๆแล้วอาหารเสริมมีหลายรูปแบบมากเลยค่ะ แต่ถ้าเรากินเป็นนะปัจจุบันเนี้ยมันจะมีอาหารเสริม ในแบบที่ไป เรียกว่าแก้ไข ฟื้นฟูกระตุ้น activate ให้ร่างกาย ฟื้นคืนสภาพกลับคืนมา รูปแบบของอาหารเสริมพวกนี้เขาเรียกว่าสารสกัด ซึ่งเป็นการสกัดจากธรรมชาติการเสริมคือการเอาสิ่งที่ขาดชั่วคราวเนาะมาช่วยชะลอพยุงไว้ แต่การ activate หรือการกระตุ้นเนี่ย เป็นการช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยมีศักยภาพแล้วก็ความสามารถในการที่จะทำงานได้ แบบสมดุล ซึ่งอันนี้คือหลักการนะทุกคนแต่ว่าการกิน อาหารเสริมหรือสารสกัดใดก็ตามถ้ามันดีนะมันต้องยึดหลักคือกิน สม่ำเสมอต่อเนื่อง แต่ถ้ามันไม่ดีเรากินสม่ำเสมอต่อเนื่องมันก็จะไม่เห็นผลประการที่หนึ่งประการที่สอง อาจจะเห็นผลในช่วงสั้นๆแต่มีผลเสียต่อตับต่อไต อันนี้ก็คือเรื่องที่เราต้องระมัดระวังเนาะ การกินสารสกัด หรือเสริมอาหารที่จะให้เห็นผลดีนะคะเราจำเป็นต้องรู้จากสารอาหารว่าเขาไปช่วยในเรื่องของการ activate หรือไปกระตุ้นให้ศักยภาพหรือสมดุลของร่างกายเนี่ย ฟื้นได้ แล้วถ้ามันมีสารสกัดหรือสิ่งพวกนี้ทำได้อันนี้เราควรจะทานสิ่งพวกนี้ก่อนเพราะอะไร เพราะเวลาที่เรามุ่งตรงแต่ไปเสริมเนาะสมมุติบางคนเนี่ย เป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง เขาบอกว่าปวดหัวไมเกรนยกตัวอย่างนะก็จะไปกิน อะไรที่ช่วยเรื่องปวดหัวไมเกรนแต่ สิ่งที่เราจะต้องทำนะคะเราต้องรู้ว่าทำไมคนจึงปวดหัว การปวดหัวเนี่ยมันมาจากศักยภาพหรือสมดุลของร่างกายไม่สามารถขจัดพิษออกไปได้ดี สมดุลของระบบการทำงานของปอดของหัวใจของหลอดเลือดทำงานได้ไม่ดี เพราะเราไปกินสิ่งที่เขาบอกว่าช่วยทำให้หายไมเกรนแต่เราไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุนะคะต้นเหตุของการเป็นโรคทุกโรคนะคะมันคือระบบการทำงานของการกำจัดพิษเสียสมดุลทำให้ท่อเลือดหลอดเลือดเนี่ยเกิดการติดขัดและถ้าเราปล่อยไว้มันก็จะเกิดปัญหา เราอาจจะเป็นไขมันในเลือดก็ได้อาจจะเป็นคราบพลาคก็ได้ที่จะส่งต่อในการที่เราจะเป็นสโตรกอะไรพวกนี้เนาะแต่ถ้าเรากินสารสกัดเป็นเราจะต้องเลือกสารสกัดที่มันเปลี่ยน ไอ สมมุติว่าร่างกายเปรียบเสมือน จานชามเนาะ จานชามที่เต็มไปด้วยขยะเต็มไปด้วยเศษอาหารเต็มไปด้วยอาหารเต็มๆมันจะไม่มีประโยชน์อะค่ะ ร่างกายจะมีประโยชน์เมื่อร่างกายเนี่ยเป็น จานชามที่ว่างเปล่า ความว่างเปล่านั้นมันก็จะสามารถในการ ใส่อะไรก็ได้เอาไปใช้อะไรก็ได้อันนี้เปรียบเปยนะคะ การ activate การกระตุ้นยีนการใช้สารสกัดกลุ่มที่ย้อนกลไกการทำงานของร่างกายเนี่ย อุปมาคล้ายๆแบบนั้นเลยค่ะเพื่อทำให้เซลล์ทุกๆเซลล์เนี่ย ไม่เคลอะคระ มีความว่างเหมือนถ้วยชามรามไหเนาะ พอว่างแบบนี้เขาก็จะขนส่งของเสียเอาไปทิ้งได้ง่าย เขาก็จะดูดซึมสิ่งต่างๆเข้ามาได้ง่าย อันนี้คือหลักในการคิดที่เราจะเลือกสารสกัดมากินอันที่หนึ่งนะทุกคนอันที่สองเราก็ต้องรู้ว่าเฮ้ยการกินสารสกัดเนี่ย สารสกัดหรือเสริมอาหารมันไม่ใช่ กินแบบ วันเดียวแล้วเลิกแล้วจบเพราะสารสกัดมันคือสิ่งที่สกัดมาจากธรรมชาติซึ่งเราไม่สามารถที่จะกินตรงๆได้ยกตัวอย่างมีใครสามารถที่จะกินของขมปีตรงๆได้ไหมคะ อ่ะอย่างเช่น ผง พริกไทยดำอย่างเงี้ยเนาะ เราบางคนอาจจะบอกว่ากินได้แต่กินได้ในที่นี้คุณต้องกินทุกวันนะเพราะว่ามันคือสารอาหารที่จำเป็นเนาะหรือสารสกัดจาก เม็ดลิ้นจี่อย่างเงี้ย มันขมมากนะ ถ้าใครที่ทานตัว Activate Gene อยู่แล้วลองแกะมาแล้วลองมาแตะมันขมมาก ขมรสขมเนี่ยเป็นยานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วสารสกัดเนี่ยถ้าทุกคนได้ ศึกษาจะรู้ว่า หลักการเดียวกันเลยทั้งแพทย์ศาสตร์ไหนก็ตามทีเวลาปรุงยาเนี่ยต้องเอามาประสานกันเนาะเพื่อให้มันออกฤทธิ์เขาจะไม่ใช้เดี่ยวๆนะคะ ซึ่งเวลาเรากินเนี่ย ประการที่หนึ่งเราจะต้องไปหามาแบบโหหามาให้หลากหลายเนาะเพื่อที่จะให้มันคืนสมดุลร่างกายอย่างเงี้ย ประการที่สอง นอกจากจะต้องหลากหลายแล้ว ประการที่สองเขาต้องทานสม่ำเสมอทุกวันทุกวัน อันนี้บางครั้งเราทำไม่ได้ใช่ไหมคะแต่การใช้เป็นแบบแคปซูลมันสะดวกง่ายสบาย แล้วก็กินเข้าไปกินทุกวันทุกวันทุกวันมันเหมือนกับการออกกำลังกายเนี่ยไม่ได้ออกวันเดียว ดีเลยนะคะต้องออกทุกวันทุกวันการใช้สารสกัดก็ต้องทำแบบนี้ ร่วมกับ การศึกษาร่างกายคำว่าร่วมกับการศึกษาร่างกายรู้ร่างกายเพราะอะไร บางคนมีร่างกายที่สมมุติว่า เนี่ยเปรียบเป็นถ้วยชามรามไหเนาะ บางคนเนี่ยจานชาม โหแบบขลุขระเป็นสนิมเต็มไปด้วย แบบ เหมือนกับทิ้งเศษอาหารไว้ไม่ได้ล้างหลายๆวันมันก็ขรุขระนั้นใช่ไหมคะ มันจะต้องใช้เวลาเอาน้ำเข้าไปแช่ก่อนเพื่อให้มันร่อนเพื่อให้มันหลุดมันต้องมีระยะเวลาแล้ว มีระยะเวลาแล้วถ้าเราไม่รู้ทรงตัวเองอะค่ะ เราก็จะทำ เขาเรียกว่าทำไม่ถูกต้องก็คือปริมาณของการกินสารอาหารน้อยเกินไปเมื่อเทียบกับความขรุขระของร่างกาย กับอีกแบบนึง กินพอดีแล้วก็ดีแล้วเนาะแล้วก็ต้องมีวิธีปฏิบัติตัวเองเพื่อที่จะลดความเสียสมดุลเพื่อให้สารอาหารมันออกฤทธิ์ไม่สิ้นเปลืองประมาณนี้อันนี้ก็คือเรื่องที่เราจะต้องเข้าใจด้วยนะคะ ไลฟ์นี้เนี่ยก็จะมาไลฟ์สั้นๆว่าทุกคนเนี่ยมีโอกาสที่จะหยุดเส้นทางโรคและหายโรคเท่านี้เรา activate แล้วก็กระตุ้นยีนเพื่อกลับคืนสมดุลอัตโนมัติของร่างกายเดี๋ยวใครสนใจข้อมูลทักในกล่องข้อความนะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์ทุกคน